สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ Daily Review by iToolMart นะครับ วันนี้ผมก็มีเลื่อยจิ๊กซอว์ของ Milwaukee ไร้สายนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 18 โวลต์นะครับ หรือว่า M18 FSJ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวมันเลยดีกว่า แรกๆนะครับ เริ่มจากตัวน้ำหนักนะครับ น้ำหนักที่ผมยกดูนะ อยู่ประมาณ 2 กิโลกว่านะหรือ 2 กิโล2ขีดนี่แหละ รวมกับแบต 5 แอมป์ตัวนี้นะ ใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้ ค่อนข้างหนักอยู่พอสมควรนะ เกือบ 3 กิโลครับเป็นน้ำจับที่ผมค่อนข้างชอบนะเพราะมันค่อนข้างจับได้สบายนะครับนี้ มันออกแบบมาดีนะ แล้วก็ที่เด่นๆเลยคือสวิตช์ตัวนี้ครับผมค่อนข้างชอบเนื่องจากเขาออกแบบมาค่อนข้างแบบยาวกว้างนะครับ เวลาเราจับอย่างเงี้ย นะครับ จะจับได้เต็ม 2 นิ้ว ซึ่งข้อดีของมันที่สวิตช์มันยาวๆแบบนี้มันจับได้สบาย เพราะว่าตัวจิ๊กซอว์มันจะไม่มีตัวล็อกไอตัวสวิตช์ให้เราใช่ไหมเพราะมันไม่เหมือนเครื่องมือต่างๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานตัดนานๆอย่างเงี้ย ถ้าสวิตช์มันออกแบบมาไม่ค่อยดีหรือว่าจับไม่ค่อยสบายมันรู้สึกจะเมื่อยนิ้วนะครับ แบบนี้ตัวนี้จะเป็นแค่ตัว safety หรือว่าตัวล็อกสวิตช์ค้างไว้เฉยๆ มันจะกดไม่ได้ ถ้าจะใช้งานก็ปลด นี่นะครับ เด่นๆเลยก็คือตัวเปลี่ยนใบตัวนี้ให้มาค่อนข้างสะดวกนะเดี๋ยวผมลอง test ใส่ให้ดู ตัวใบที่ใส่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็น T-tank วิธีการใส่ก็ค่อนข้างง่ายนะก็คือให้เรา เกตเห็นนะมันจะมีช่องตรงนี้ ให้เรากดตรงนี้ก่อน นี่นะครับ ให้มันตรงเฉียงอยู่นี้แล้วก็เอาใบเสียบเข้าไปได้เลย นะครับ เสียบลงไปแล้วก็ปล่อยแค่นี้เองนะล็อกแน่นแล้วครับ สมมติว่าเราใช้งานปุ๊บอยากจะเปลี่ยนใบอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างสะดวกนะ แค่นี้เราเอาใบใหม่มาเสียบได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นของมันอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วตัวนี้มีระบบเตะใบมาให้ด้วย ตัวนี้มันจะมี4ระดับนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเลข0คือระบบเตะใบมันจะไม่ทำงาน ระบบเตะใบคือตัวนี้ครับ มันจะช่วยไปดันตัวใบของเราอ่ะ ให้ดันไปด้านหน้าอย่างนี้นะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของการกินไม้ได้เร็วขึ้น ถ้ายิ่งระดับสูงขึ้นมันก็จะเตะแรงเตะไกลไปอีกนะครับ ประมาณนั้นนะครับ มาดูกันที่การปรับองศา อย่างที่บอกครับ ตัวนี้เขาทำออกแบบมาให้แบบใช้งานได้สะดวก ใช้งานได้ง่ายนะ ปรับองศาได้ง่าย แบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับได้เลย ค่อนข้างสะดวกนะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็คือตรงจุดเนี้ยนะสังเกตเห็นนะฮะ มันจะมีเลขสเกลบอกองศามันค่อนข้างเล็กมากนะครับ ถ้าสังเกตไม่สังเกตดีๆนี่คือมองไม่เห็นแล้วมันมองค่อนข้างยากนะ จะมีเลข0 15 30 45อย่างเงี้ย แล้วมันจะตีเส้นอย่างเงี้ยให้เราเล็งอย่างเงี้ย เวลาเราใช้งานจำเป็นต้องเล็งอย่างนี้ด้วย เล็งให้เส้นมันตรงกับตัว stopper ด้านในเห็นไหมฮะ มันจะมีแท่งเหล็กอยู่ มันค่อนข้าง ลำบากนิดนึงนะฮะอาจจะไม่ชินก็ได้ แต่ถ้าชินแล้วอาจจะสะดวกก็ได้ แล้วแต่คนชอบนะครับ จุดนี้ ถ้าได้แล้วเราก็ล็อกแค่นี้เองนะครับ ส่วนตัวฐานนะครับ เพิ่งสังเกตเห็น ตัวนี้เขามีตัวรองมาให้นะ สำหรับตัดวัสดุที่กันรอยนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกนี้ ถ้าเราไม่อยากใช้ก็เอาออกไป ก็จะเป็นเหล็ก แบบนี้เลยนะครับ ก็วางอย่างนี้ นะครับสเปคตัวนี้ที่ให้มานะครับความเร็วรอบสูงสุดของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 3,500 รอบต่อนาทีนะครับก็คือความเร็วการชักของมันนะครับแต่มีระยะช่วงชักอยู่ที่ 35 มิลนะครับ แล้วก็สเปคในการตัดไม้ถ้าตัดไม้สูงสุดได้130 มิลนะครับหรือว่าประมาณ 5 นิ้วนะครับถ้าตัดเหล็กกับอลูมิเนียมหรือวัสดุที่เป็นแข็งเป็นธาตุเหล็กพวกนี้จะได้ประมาณ 10 มิลครับหรือว่า1 เซนนะเดี๋ยวเรามาดูระบบการเป่าลมของเขานะครับสามารถเป่าลมก็ได้ดูดก็ได้ก็คือมีสวิตช์ควบคุมอยู่นะครับสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะครับ ตัวเดียวเลยนะก็มีลักษณะแบบนี้นะครับอย่างตัวเนี้ย ถ้าอยู่ในตำแหน่งนี้คือมันจะปิดระบบเป่าลมอยู่นะครับถ้าเราจะเป่าลมมันจะออกช่วงด้านล่างเนี้ยนะครับ เนี่ยถ้าเราเปิดปุ๊บ ลมมันจะออกตรงนี้นะครับก็คือมันจะเป่าให้ฝุ่นกระจายออกไป แต่ถ้าเราจะต่อกับเครื่องดูดฝุ่นปุ๊บเราก็แค่ดันมาตรงนี้แล้วก็ต่อกับเครื่องดูดฝุ่นด้านนี้นะครับมันจะมีอะแดปเตอร์เสียบอยู่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับคือเสียบเข้าไปแล้วต่อดูดฝุ่นได้เลยนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปลอง test กันตัดตอนนี้ผมก็ได้เตรียมไม้มาแล้วตัวนี้เป็นไม้ท่อนเป็นไม้สนนะครับ ซึ่งก็มีความหนาอยู่ที่ประมาณ2 นิ้วครึ่งนะครับหรือว่าเกือบ3 นิ้วนะโอเคเดี๋ยวมาดูความเร็วการตัดนะจะตัดแบบธรรมดานะครับไม่ได้ออกแรงอะไรมากก็คือแบบตัดเหมือนเราตัดทั่วไปเลยว่ามันจะเร็วแค่ไหนนะครับ พร้อมปึ๊บ โอเคอันนี้ผมปิดระบบเตะอยู่นะมันค่อนข้างเข้าช้าอยู่นะเราต้องดันช่วยมันนิดนึงนะครับ ตัวนี้เรามาดู ระบบเตะกันบ้างนะครับเมื่อกี้ผมปิดอยู่นะอยู่ที่0เดี๋ยวผมเปิดมาที่3เปิดมาที่สูงสุดเลยดูความเร็วในการตัดของมันนะครับ เห็นไหมอันนี้ผมกล้าพูดได้เลยว่าผมไม่ได้ดันช่วยอะไรมากมายคือความเร็วในการดันหรือว่าแรงของผมเท่าๆกันนะครับไม่ได้ออกแรงอะไรนะ ลองปรับมาที่0เหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งนะครับเปรียบเทียบความเร็ว นะฮะมันจะตัดช้ากว่าเห็นเลยนะ ดันพอๆกันนะครับ โอ้สังเกตเห็นเมื่อกี้นะฮะ ดู เนี่ย มีระบบ safety ด้วยนะเวลาเราปัดชนเนี่ยนี่เครื่องมาตัดการทำงานเองนะครับคือป้องกันในการสะบัดหรือว่าเราตัดไม่ตรงอย่างเงี้ยกันใบหักกันใบเด้งอะไรอย่างเงี้ยครับใบงอใช่ไหมซึ่งตัวนี้มีระบบ safety มาให้ด้วยอย่างเงี้ยถ้ามันวางชิดแล้วเกิดมันไม่ได้องศามันอย่างเงี้ย เห็นไหม มันจะตัดเองนะครับเมื่อกี้มันเครื่องมันจะดับไปเลยนะครับโอเคนะครับประมาณนี้มีระบบ safety มาให้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูความเร็วในการตัดอีกรอบนึงนะครับก็คือเปิดระบบเตะสูงสุดเลยนะ นี่ครับนี่คือระบบเตะนะครับช่วยในเรื่องของความเร็วในการตัดนะแต่ถ้าเราจะตัดโค้งแนะนำว่าปิดดีกว่าเพราะมันจะบางทีเราจะโค้งเข้ามุมไม่ได้นะมันเตะออกไปไกลนะครับอาจจะทำให้ตัวชิ้นงานเราเสียได้นะมาลองตัดโค้งกันดูครับผมก็จะใช้เป็นใบถ้าใบตัดโค้งมันจะมีลักษณะเล็กแบบนี้ก็คือช่วงนี้มันจะเล็กๆฟันตัวนี้จะเป็นฟันที่ค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับปิดระบบก่อนนะครับระบบการเตะใบ โอเคครับเดี๋ยวลองดูกันนะ รอบเร็วมากครับแรงก็แรงด้วยนะตัวนี้ค่อนข้างตัดได้สะดวกสบายครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่เปิดการระบบเตะดู ว่ามันจะเหมือนกันไหมมีความแตกต่างยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ มันตัดเร็วก็จริงนะครับสังเกตรอยนะมันไม่ค่อยสวยนะดูรอยตัด นี่ นะครับถ้าตัดโค้งแนะนำว่าปิดระบบจะดีกว่านะระบบการเตะใบนะครับมันตัดได้เร็วกว่าอยู่แล้วครับแต่ว่ารอยอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะมันค่อนข้างบังคับได้ยากกว่ามั้งนะครับในความรู้สึกของส่วนตัวของผมนะ ประมาณนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดแบบไม่ต้องมาเริ่มเนี่ยฮะเราจะแทงเข้าไปในเนื้อไม้เลยนะครับใช้กับเลื่อยจิ๊กซอว์ตัวนี้ รู้ว่าจะเป็นไงนะโอเคไปดูกัน นะครับ ก็ทำได้นะครับแต่รอบมันเร็ว <laughs> ค่อนข้างเสียวนิดนึงบางทีถ้าเราลงไม่ถูกจังหวะมันดีดกลับได้เลยนะครับเองก็ถือว่าทำได้ครับตัวนี้เดี๋ยวลองปิดระบบเตะดูเดี๋ยวผมขอแทงดูอีกรอบหนึ่ง คือตัวนี้มันสามารถควบคุมความเร็วรอบด้วยสวิตช์ได้เลยนะครับนั่นคือตามแรงกดถ้าเรากดเบารอบก็จะช้าถ้าเรากดแรงรอบก็จะเร็วแบบนี้นะครับ นี้ นะครับก็คือตามแรงกดได้เลยนะโอเคเดี๋ยวลองดูอีกรอบนะครับ ผมว่าถ้าปิดระบบเตะเจาะง่ายกว่านะครับ นี่นะลองอีกรอบหนึ่ง เรามาสรุป key highlight สำหรับเลื่อยจิ๊กซอว์ M18 FJS ของ Milwaukee ตัวนี้กันเลยครับที่ผมเห็นเด่นๆหรือว่าที่เราเห็นไปในคลิปเมื่อสักครู่ที่เด่นๆเลยก็จะมีตัวปรับองศาที่ง่ายนะครับแบบนี้ ครับมีไฟ LED นะครับสำหรับใช้งานในพื้นที่ที่มีความสว่างน้อยได้ดีนะครับแล้วก็ระบบเตะใบที่มีระบบการ เปิดปิดนะครับสำหรับในการเป่าลมหรือว่าเป่าเศษฝุ่นออกอย่างนี้นะครับก็มีมาให้มอเตอร์ที่เป็น brushless นะครับซึ่งก็รู้กันดีอยู่แล้วมีความแรงแล้วก็ระยะการใช้งานที่ยาวกว่ามอเตอร์ธรรมดานะครับ ซึ่งตัวนี้ในเซตจะมาเป็นกล่องเคสมาให้ด้วยนะครับก็คือกล่องแบบนี้ นะครับตัวนี้จะเป็นเซตเปล่านะครับก็คือไม่รวมแบตเตอรี่ไม่รวมแท่นชาร์จในตัวก็จะมีแค่ตัวเครื่องกับอุปกรณ์ตัวดูดฝุ่นอีกแค่นั้นเองครับ แบตเตอรี่กับแท่นชาร์จสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับก็โดยรวมก็ประมาณนี้ครับสำหรับเลื่อยจิ๊กซอว์ตัวนี้สำหรับใครที่ต้องการก็ติดต่อสอบถาม LINE แอดมินได้นะครับหรือว่าคลิกสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ